นักเรียนวันนี้ครูจะต่อนะม.2 เนาะคือข้อวันก่อนได้พูดถึงข้อที่15วันนี้ครูจะต่อข้อที่16ข้อที่16ก็คือการที่เราเป็น ประธานในพิธีทอดกฐินเนี่ยเราจะต้องกางกฐินกางกฐินก็เป็นลักษณะของพระ เมื่อพระกางกฐินเสร็จแล้วเราก็จะ กางกฐินก็คือลักษณะของพระเนี่ย อาจจะประเคนกฐินได้ก็ต่อเมื่อพระกางกฐินเสร็จเรียบร้อยกางกฐินนี่เป็นหน้าที่ของพระกางกฐินก็เป็นหน้าที่ของพระเพราะฉะนั้นประธานจะต้องให้พระทำพิธีกางกฐินเสร็จก่อน ต่อไปข้อที่17การกรวดน้ำการกรวดน้ำนี่เราจะต้องกรวดได้ตอนที่พระเริ่มต้นคำว่ายะถาวริวหา ปุราปริปุเรนติสาครังเพราะว่าถ้าเกิดพระกรวดน้ำถ้าเราจะกรวดน้ำได้ก็ตอนที่พระ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าพระเริ่มต้นยะถาวริวหาและคฤหัสถ์ญาติโยมก็กรวดน้ำกรวดน้ำคืออะไรนักเรียนเคยเห็นดูตลอดแล้วเนาะ ทีนี้ต่อไปการรักษาประเพณีที่ดีงามไว้นี่ก็คือในการทอดพระป่าหรือประกอบศาสนาพิธีต่างๆเนี่ย จะต้องมีการ รักษาประเพณีที่ดีงามถ้าเราปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนต่างๆนี่ก็เป็นการรักษาประเพณีที่ดีงามไว้เนาะ ทีนี้ต่อไปเขาบอกว่า ผ้าบางสกุลเนี่ยมันตรงกับคำว่าผ้าป่าผ้าบางสกุลนี่ก็คือผ้าป่านักเรียนรู้นะ เวลานักเรียนทอดผ้าป่านี้ก็คือผ้าบางสกุลเขาจะเอาไปถวายพระ เป็นพระเป็นผ้าที่มาจากบางสกุลก็มาจาก เกี่ยวกับ อะไรนะเกี่ยวกับ ผ้าบางสกุล ผ้าบางสกุลจีวรเป็นผ้าที่มาจากป่าช้าก็เกี่ยวกับผ้าป่านั่นแหละเนาะ ทีนี้ต่อไป ข้อที่เมื่อกี้ข้อที่19ต่อไปข้อที่20นะ ข้อที่20นี้เกี่ยวกับเรื่อง ความมีน้ำใจความมีน้ำใจคืออะไร สุภาษิตเขาบอกว่า มีแต่โบราณเราว่าใครมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับอันนี้เกิดเป็นลักษณะของความมีน้ำใจ ถ้าเรามีน้ำใจและเราสามารถที่จะทำสุภาษิตตอนนี้ได้ก็คือ สามารถบอกว่าธรรมเนียมไทยแต่โบราณใครมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับอันนี้ก็เป็นความมีน้ำใจเนาะ ทีนี้ต่อไปหาที่นั่งที่เหมาะสมให้แก่พระเมื่อพระมาที่บ้านมาเยี่ยมที่บ้านแล้วก็ หาที่แสดงความเคารพจัดสถานที่ให้รับให้พระนั่งเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าเป็นนั่งแบบ เท่ากับคฤหัสถ์ไม่ได้หรือว่าเราจัดที่นั่งให้เรียบร้อยก็คือหาที่นั่งให้เหมาะสมกับพระเนาะพระที่มาที่บ้านเรา ไม่ว่าแต่จะประกอบพิธีอะไรก็ตามไม่ว่าแต่สมมติว่าพระนั่งเก้าอี้เราก็นั่งข้างพื้นเนี่ยเราลักษณะนั้นเนาะคือหาที่นั่งให้เหมาะสมกับพระเนาะพระที่มีพระนี่จะต้องดูแล เราจะต้องดูแลสถานที่นั่งของพระให้เรียบร้อยให้งามตาเนาะ หาที่นั่งให้เหมาะสมให้ท่านเนาะ ต่อไปประนมมือ ประนมมือด้วย ประนมมือด้วยขณะพูดคุยกับพระผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่คือพระที่เป็นครูบา เวลาเราคุยด้วยเราก็ยกมือประนมคุยไปด้วย ลักษณะนี้ก็เรียกว่า ประนมมือด้วยขณะพูดคุยกับพระผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามนี้เนาะตอนนี้คือข้อ 22 ต่อไปข้อ 23 จัดตามความเหมาะสมของสถานที่เวลามีจัดที่นั่งให้พระมาร่วมพิธีนี่เราต้องจัด ให้เหมาะสมกับสถานที่นะเนาะ เพราะว่าพระมาแล้วมาร่วมพิธีแล้วเราต้องจัดยังไงให้ถูกต้องก็ต้องจัดให้เหมาะสมกับสถานที่ สถานที่เป็นยังไงเหมาะไหมไม่เหมาะไหมดูให้ดีเนาะ นี่ต่อไปลุกขึ้น ยืนรับพร้อมยกมือไหว้ถ้านักเรียนเห็นพระเรากำลังนั่งอยู่และพระเดินผ่านมา เราก็ลุกขึ้น อยู่กับพื้นแล้วก็ยกมือประนมไหว้พระที่ท่านกำลังเดินมาพอดีเขาเรียกว่าลุกขึ้นยืนรับพร้อมยกมือไหว้นี่ก็คือลักษณะของ ข้อ ที่ 24 ที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจว่า เวลาพระเดินผ่านมาเรากำลังนั่งอยู่เราลุกขึ้นยืนไหว้เลยเนาะ ทีนี้ต่อไปเดินให้เสมอกับท่านทางด้านซ้ายเพื่อไม่ให้ท่านลำบากเวลาหันมา ทางด้านซ้ายเนาะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นการปฏิบัติ การ เดินหลีก เวลาพระ การเดินให้เสมอกับท่านทางด้านซ้ายเพื่อไม่ให้ท่าน ลำบากเวลาหันมาสนทนาด้วยอันนี้เป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม การปฏิบัติไม่เหมาะสมต่อพระเวลาพระเดินมาทีนี้การปฏิบัติที่เหมาะสมนั้นคือเดินหลีกไปทางด้านซ้ายของท่านด้วยการก้มตัว และก็ขณะเดินตามหลังท่านให้ทิ้งระยะห่างจากท่านไปทางด้านซ้ายพอสมควร ถ้าพระสงฆ์อยู่กับพื้นให้นั่งคุกเข่าลงแล้วเดินให้แล้วนั่งคุกเข่าเดินเมื่อเข่า เมื่อผ่านท่านไปเวลาเดินผ่านพระสงฆ์เวลาพระกำลังนั่งอยู่นี่ต้องเอาคุกเข่าต้องเอาเข่าเดิน เอาเข่าเดินยังไงเอาเข่าเดินก็รู้เอาเข่าเดินเป็นยังไง เนาะต้องเอาเข่าเดินเนาะอันนี้คือเวลาอยู่กับพระเวลาพระนั่งอยู่ ในพิธีที่บ้านเราเนาะ เพื่อเป็นการเคารพพระเนาะ ทีนี้ต่อไป ถ้าด้านขวามือใช้สำหรับอะไรถ้าพระสงฆ์นั่งกับพื้นเมื่อ รับของจากพระสงฆ์แล้วควรนั่งควรวางของไว้ทางด้านไหนเราก่อนจะกราบเราจะต้องเอาไว้ทางด้านขวามือก่อนจะกราบ พระเนี่ยเราจะต้องเอาไว้ทางด้านขวามือเราและกราบเบญจางคประดิษฐ์กราบพระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ นักเรียนที่สอบมาแล้วรู้การกราบเบญจางคประดิษฐ์นี้อย่างไรก็คือเอาของที่เรารับของจากพระแล้วเราก็เอามาไว้ทางด้านขวามือ เนาะ อันนี้คือข้อที่26แล้วต่อไปอีก 2-3 ข้อเนาะ ข้ออีก3 4ข้อ27แล้วต่อไปข้อ27เมื่อยกมือไหว้ท่านก่อนแล้วเดินตามปกติเมื่อเดินสวนทางกับพระมา เดินสวนทางกับเราเราจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสมเราต้องปฏิบัติคือยกมือไหว้ท่านก่อนและจะเดินทางต่อไปได้ ต้องยกมือไหว้ท่านก่อนและจึงจะเดินทางตามปกติ ทีนี้ต่อไปข้อ28พระสงฆ์นั่งเก้าอี้ หญิงนั่งคุกเข่าซ้ายชันเข่าขวาน้อมตัวลงยกมือไหว้แล้วแบมือรับสิ่งของที่ท่านปล่อยลงในมือเป็นการรับสิ่งของจากพระเมื่อพระอยู่ในอิริยาบถใดอย่างนี้เราก็รู้ว่า ผู้หญิงนั่งคุกเข่าซ้ายชันเข่าขวาน้อมตัวลงยกมือไหว้แล้วแบมือรับสิ่งของที่ท่านใส่ลงในมือเราก็เป็นลักษณะใดให้เราไปคิดดูนะเป็นลักษณะของพระสงฆ์ยืนหรือเปล่าหรือว่าพระสงฆ์นั่งเก้าอี้ หรือว่าพระสงฆ์นั่งกับพื้นหรือว่าพระสงฆ์นั่งอยู่บนที่สูงอันนี้เอาไปคิดวิเคราะห์ดูแต่ในการที่ถูกต้องถ้าเกิดเรามีพระสงฆ์นั่งเก้าอี้แล้วผู้หญิงจะต้องนั่งยังไงนะแล้วแต่วิธีการเราคิดเอาเนาะ ทีนี้ต่อไปข้อ29กับ30เป็นข้อเขียนอัตนัยด้านหลังนักเรียนเห็นไหมกระดาษที่เรียนคำตอบเป็นกากบาทนะแต่เรียนพลิกด้านหลังเลยจะเป็นกระดาษว่าง หลังกระดาษที่กากบาทให้นักเรียนเขียนว่าข้อ29นะ ให้เรียนเขียนว่าข้อ29นะ29กับข้อที่30อันนี้ครูบอกว่าเป็น ติวข้อสอบว่าเป็นคำถามอัตนัยที่มาจาก ที่สอบนักเรียนเมื่อวานนี้นักเรียนมารยาทที่สอบเรื่องนักเรียนมารยาทถ้านักเรียนถ้าบอกตามตรงเลยไม่ได้หรอกเดี๋ยวนักเรียนจะไปค้นเอาเจอ ที่เขาสอบเมื่อวานน่ะเขาสอบ2อย่างสอบอะไรบ้างให้ไปถามคนสอบมารยาทน่ะ นักเรียนก็จะสามารถตอบข้อ29กับ30ได้อันนี้คือการเขียนแบบอัตนัยนะเป็นคำตอบ เป็นคำถามแบบ อัตนัย เป็นคำถามแบบอัตนัยให้นักเรียนตอบแบบอัตนัยเพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนที่สอบเมื่อวานนี้ก็ลงตัวแล้วก็คือสามารถตอบได้ว่าข้อ29ถามอย่างนี้ข้อ30ถามอย่างนี้ ให้นักเรียนตอบตรงไหนครับ ให้ตอบด้านหลังนะครับให้ตอบด้านหลังด้านหลังกระดาษคำตอบนี่นะที่ กากบาทนี่นะด้านหลังเขียนข้อ29กับ30 2ข้อพอเรียบร้อยเนาะอันนี้คือในสมุดใน หนังสือที่ตอบปัญหานี่จะมีเขียนได้พอดีเลย2ข้อเขียนด้านหลังนะพลิกด้านหลังเลยนะ และนักเรียนก็จะสอบ ได้ทั้งหมด30ข้อตามที่ครูติวมาทั้งหมดก็คือข้อที่1ถึงข้อ30ครบสูตรเลยมีทั้งหมด2คลิปหรือ3คลิปอะไรแล้วแต่เรา คนที่ตั้งใจถ้าเกิดใครไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจอ่านก็สอบตกอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนสอบ นักเรียนคนไหนทำคะแนนเก็บได้เยอะแต่ทำข้อสอบได้น้อยก็สอบตก นักเรียนคนไหนทำคะแนนข้อสอบได้น้อย แต่ถ้าทำคะแนนตามที่เกณฑ์ที่ครูเขียนไปนั่นแหละถ้าทำคะแนนสอบตกถ้าทำคะแนน ถ้าทำคะแนนได้มากถ้าคะแนนสอบปลายภาคได้มากก็สอบได้ก็มีกันอย่างนี้แหละนะมี2อย่างเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียน ข้อระมัดระวังที่สุดก็คือทำคะแนนสอบ เขาเรียกว่าคะแนนสอบปลายภาคให้เรียนทำไว้เยอะๆเลยมีตั้ง70คะแนนอ่ะไม่ใช่น้อยๆเนาะถ้านักเรียนพลาดตรงนี้ไปลำบากนะสอบตกลำบากเนาะเพราะฉะนั้นประวัติเราจะติดตัวไปเราตลอดเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ครูก็ได้พูดคุยให้พวกเรา ได้ทำคะแนนเก็บให้ได้ครบให้ได้เต็มเลยนะให้ได้เต็ม70เลยถ้าใครได้คะแนนเต็ม70นี้ครูไม่หวงคะแนนนะ เวลาสอบปลายภาคมานี่ก็มีสิทธิ์สอบได้ถ้าได้15คะแนนก็สอบได้แล้ว85คะแนน70บวกกับ15เป็น85เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนทำข้อสอบปลายภาค30ข้อได้ต่ำกว่า15นี้ เดือดร้อนแน่นะสอบตกแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าครูประจำวิชาจะดูแลอย่างไรเนาะ อันนี้อยู่ที่ครูประจำวิชาดูแลถ้านักเรียนทำข้อสอบ30ข้อแต่ถ้านักเรียนไปทำได้14ข้อสอบตกนักเรียนต้องทำได้15ข้อสอบได้ ยกเว้นได้รับการดูแลจากครูวิชาประจำวิชามีวิธีการดูแลอย่างไร คนที่ดูแลไม่ได้คือคะแนนเก็บไม่ถึง20คะแนนเก็บ20นี่สอบตกนะครับ ถ้าคะแนนเก็บ20นี่สอบตก ถ้าคะแนนเก็บต่ำกว่า20สอบตก นะถ้า20ขึ้นนี้อาจจะมีสิทธิ์ถ้าเกิดทำคะแนนกากบาทได้30ข้อมีสิทธิ์สอบได้ ตามที่เกณฑ์ครูเขียนไปนะครับเกณฑ์ครูเขียนไปแล้วว่า มีทั้งหมดเขียนว่าหัวข้อมันคือประโยชน์ของการเก็บคะแนน ประโยชน์ของคะแนนเก็บว่ายังไงอ่านดูนะครับส่งไปแล้วอ่านดูด้วยไม่ใช่ไม่อ่านดูนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเหมือนกับกินข้าวอ่ะมันอยู่ๆแล้วจะให้กินอิ่มได้หรือถ้าป้อนแล้วยังไม่เคี้ยวอีกอ่ะเอายังไง ดูที่ขนาดไหนอ่ะ